สวัสดีค่ะ วันนี้คุณย่าพาดูเหรียญสองแบบนี้นะคะ เหรียญที่หนึ่งเป็นเหรียญที่ระลึกกาญจนาภิเษกนะคะ ส่วนเหรียญที่สองก็คือเหรียญปกติทั่วไปก็คือเหรียญที่เราใช้แบบว่าหมุนเวียนในทุกวันนี้นะคะ จะมาดูว่าลักษณะการดูหัวก้อยเขาไม่เหมือนกันนะคะ ดูเหรียญปกติทั่วไปก่อนนะคะ ด้านหัวก็จะเป็นรูปตรงแบบนี้นะคะ แล้วมาดูด้านก้อยกันนะคะ แล้วมาดูเหรียญที่ระลึกกันนะคะทำไมมาไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะว่าเหรียญปกติทั่วไปจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือหัวก้อยเขาสลับนะคะ หัวก้อยเขาจะสลับแบบนี้นะคะ ถือว่าปกตินะคะ ไม่ได้ผิดปกตินะคะ ส่วนเหรียญที่ระลึกนะคะ เขาก็จะผลิตมาแบบนี้ ซึ่งเป็นปกติอีกเหมือนกันนะคะ เผื่อว่าบางท่านอาจจะงงนะคะ เพราะว่าบางทีการที่บางเพจเขารับซื้อเขาบอกว่ารับซื้อเหรียญที่หัวก้อยเอียงสลับอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็คือเป็นเหรียญที่ผลิตแบบไม่ผิดปกตินะคะ แบบทั่วไปคือไม่มีราคานะคะ เพราะว่าเหรียญกาญจนาภิเษกหรือว่าเหรียญที่ระลึกทุกรุ่นทุกแบบเขาจะผลิตแบบนี้นะคะหัวก้อยตรงกันนะคะ ไม่สลับไม่เอียงนะคะ ส่วนเหรียญทั่วไป หัวก้อยเขาจะสลับนะคะ อันนี้ไม่งงเนาะ ไม่งงนะคะเนาะ เพราะตอนแรกคุณย่าก็ดูงงๆว่าอ้าวทำไมเหรียญที่ระลึกกับเหรียญทั่วไปทำไมหัวก้อยเขาไม่เหมือนกันหรือว่าเหรียญเราจะเป็นเหรียญพิเศษนะคะ จริงๆแล้วคุณย่าไปศึกษามาไม่ใช่นะคะ เขาตั้งใจผลิตแบบนี้เลยนะคะ เพื่อเป็นเอกลักษณ์ว่าเหรียญที่ระลึกของเราเนี่ยหัวก้อยตรงนะคะ ไม่สลับนะคะ ไม่สลับก็คือแบบนี้นะคะ แบบนี้ถือว่าสลับนะคะ เพราะว่าถ้าหัวตรงก้อยก็ต้องตรงใช่ไหมคะ แต่นี่คือก้อยสลับลงมาอย่างนี้นะคะ เขาจะทำแบบว่าผลิตออกมาให้แตกต่างกันไปนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่คุณย่ารู้มาเนาะ ตอนแรกคุณย่าก็ไม่รู้หรอกว่าเขาสลับกันหรือว่าเขายังไงกัน คุณย่าก็ไปดูมาข้อแตกต่างก็จะประมาณนี้นะคะ ระหว่างเหรียญปกติทั่วไปที่เราใช้ในระบบหมุนเวียนทุกวันนี้นะคะ แล้วก็เหรียญที่ระลึกนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้คุณย่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ